แต่จริงๆอ่ะผมมาทำการบ้านโดยการที่ไปเปิดวิดีโอของคุณครูไพฑูรย์เข้มแข็งครับเพราะรู้สึกว่าเหมือนเคยได้รับการถ่ายทอดกระบวนท่ารำจากคุณครูไพฑูรย์ครับแล้วก็รู้สึกว่าคุณครูอ่ะมีความเมตตาที่ถ่ายทอดออกมาจากสายตาอย่างเงี้ยหรือถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกที่ส่งมาจากพระรามไปสู่หนุมานเนี่ยครับ
ด้วยความที่ยักษ์แบบ character เขามันก็จะเป็นตัวโกงอยู่แล้วเนาะเป็นเป็นฝั่งผู้ร้ายฝั่งอธรรมอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่สำหรับการแสดงออกในเรื่องของอารมณ์ character บุคลิก แต่มันจะยากตรงที่ว่าเราต้องทำยังไงให้เราไม่เป็นยักษ์ แล้วเราจะต้องเป็นเป็นพระเป็นเป็นเทพเหมือนกัน
ตัวละครธรรมะเทวบุตร
ใช่
ชอบไหมเหรอครับ
ใช่
ถามว่าชอบไหมชอบครับเพราะส่วนตัวเป็นคนที่แบบชอบให้ชอบให้คนอื่นอ่ะคือเหมือนแบบว่ามีอะไรก็จะแบ่งแบ่งปันคนใกล้ตัวหรือแบบที่รู้สึกว่าเราสามารถแบ่งปันเขาได้ก็จะให้เสมอครับ
สำหรับตัวนี้เหรอเราว่าเราว่าตัวตัวตัวบทหรือว่าตัว character เขามันน่าสนใจจากที่ได้แบบอ่านบทแล้วอะครับเพราะว่าเขาเขาเป็นผู้ให้คำสอนเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะสอนอะไรที่มันประหลาดประหลาดสอนอะไรที่มันขัดแย้งกับความดีเลยโดยอย่างแบบสิ้นเชิงอ่ะ
อย่าลืมมาชมกายจิรพัฒน์พานพุทธ
แล้วผมนะครับกายยานวุฒิไตรสุวรรณนะครับผม
ในบทบาทธรรมะเทวบุตร
แล้วก็ในบทบาทอธรรมเทวบุตรครับ
จะเป็นยังไงนั้น
เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
ครับ
ชัยเล่ห์เสน่ห์มนต์เอ่ย